นี่เป็นอาคารสำนักงานนะครับ ชื่ออาคารปู่ให้ อาคารนี้ก็จะเป็นอาคารสำนักงานให้เช่าทั้งหมดเลย การเลือกใช้วัสดุของตัวอาคารนะครับ ส่วนใหญ่ที่จะเห็นเนี่ยตัวอาคารโดยรวมก็จะเป็น Colorbond สี Off White เป็นผนังหลังคาเหล็กทั้งหมด โดยเป็นโปรไฟล์เดียวกัน ตอนแรกที่เรากังวลเรื่องใช้สีขาวนะครับที่เป็นสี Off White เพราะว่าความจริงเนี่ยอาคารสีขาวในประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างจะต้องดูแลรักษาพอสมควร เนื่องจากว่าจะเห็นคราบค่อนข้างจะเยอะ แต่ความจริงตัวผนังเนี่ยเวลาฝนลงมาปุ๊บมันได้ clean ตัวผนังไปหมดเลย ค่อนข้างจะดูสะอาดกว่าอาคารปกตินิดนึง แล้วก็อีกอันหนึงมันก็ช่วยกระจายแสงส่วนที่เป็นพื้นที่ที่อยู่ใน courtyard เวลาแสงลงมาจากด้านบนเนี่ยมันก็สามารถกระจายแสงใน courtyard ให้สว่างมากขึ้นกว่าปกตินะครับฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยไม่ต้องเปิดไฟตอนกลางวันเลย เรื่องการความร้อนเนี่ยค่อนข้างจะดี ส่วนที่เลือกจริงๆเนี่ยก็เป็น panel ที่เป็น sandwich panel ตอนบ่ายๆเนี่ยถ้าเอามือไปแตะที่ผนังจะไม่รู้สึกเลยว่ามีความร้อนมาขนาดบ่ายสามก็คิดว่าเป็นช่วงที่ร้อนที่สุดแล้วเราเอาไปแตะมันก็ค่อนข้างจะคิดว่าเป็นฉนวนได้ดี